คือทุกวันนี้แชทหนักขวาไหมแชทหนักขวาหรือเปล่าถ้าแชทหนักขวาเว้นระยะออกให้เขาได้มีโอกาสตอบให้ให้เขาได้มีโอกาสได้เข้ามาเป็นฝ่ายทักเราเองบ้างเนาะมันจะได้ balance กันกิ๊กอยู่โอเคถามว่าถ้าเราเงียบหายไปเขาจะมีความสุขไหม ถ้าเธอหายไป ถ้าเธอหายไป เขาจะมีความสุขไหม เขาว่าเขาจะสงบใจเขาจะมีความสุขสงบใจแต่ ก็จะปนเศร้าปนเสียใจเหงา ถ้าเราหายไปเขาจะเหงาเหงาเศร้าเสียใจแต่ก็ แต่ก็แลกมากับความสงบสุข <laughs> หมายความว่าไงวะเออนั่นแหละคือการที่เรามีเราอยู่อ่ะมันเป็นแบบจุกกิ๊กจุกกิ๊กมันก็คือแบบว่าเหมือนกับว่ามันก็เหมือนมีเรื่องให้คิดตลอดเวลาเออคิดนู่นคิดนี่คิดนี่อะไรเงี้ยแต่พอเราหายไปอ่ะไอ้คนที่จะจุกกิ๊กจุกกิ๊กมันหายไปไงมันก็เลยกลายเป็นแบบเออฉันก็กลับมาสู่โหมดสงบสุขแต่ในความสงบสุขมันกลายเป็นเงียบเหงาเป็นเศร้าเป็นหงอยไงอืม แล้วอยู่ได้ไหมก็ก็อยู่ได้นั่นแหละอืมแล้วหนูอยากอยากเงียบไหมอ่ะอยากหายไปไหมอ่ะเขารู้สึกอยู่นะถ้าหนูหายไปเขาก็รู้สึกอยู่ เฮ้ยก็ไม่ต้องหายดิก็แบบก็จิกให้มันน้อยลงได้ไหมก็ยังอยู่ยังอยู่กวนประสาทเธอแบบนั้นแหละแต่ว่าอาจจะ กวนประสาทน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องหายแค่ห่างออกได้ไหมล่ะ ไม่อยากหายไปแต่กลัวเขารำคาญอ่าถูกตอนเนี้ยตอนนี้มันอาจจะอยู่ในสถานะรำคาญนั่นแหละแต่ว่าถ้าเราหายไปมันก็มันก็จะกลายเป็นหายเลยไงไม่มีเลยไงมันก็กลับมาสู่โหมดความสงบ แต่ก็จะเหงาหนูไม่ต้องหายโลกหนูแค่ห่างก็พอเว้นระยะอืมจากทักเช้ากลางวันเย็นเอาทักแค่มื้อเดียวอะไรเงี้ยเช้าทีเดียวเย็นทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเว้นระยะหน่อยคือทุกวันนี้แชทหนักขวาไหมแชทหนักขวาหรือเปล่าถ้าแชทหนักขวาเว้นระยะออกให้เขาได้มีโอกาสตอบให้ให้เขาได้มีโอกาสได้เข้ามาเป็นฝ่ายทักเราเองบ้างเนาะมันจะได้ balance กันถ้าทุกวันนี้มีแต่เราทักไปทักไปโทรไปนู่นนี่นั่นเว้นไม่ต้องหายแค่ให้เวลาให้ระยะห่างอืม เดี๋ยวเขาห่างไปแล้วเขารู้สึกเหงาเขาก็จะเป็นฝ่ายเข้าหาเราเองนะถ้าตอนนี้เราเป็นฝ่ายจิกเราต้องเว้นแล้วล่ะ เอาใจช่วยนะกิ๊กนะลองไปทำดูนะได้ผลยังไงเดี๋ยวมาเมาส์กัน ทุกวันนี้แทบจะไม่ใช่หมอดูแล้วจ้ะแทบจะเป็นศิลานีแล้วจ้ะ <laughs> หนักโยตอนหนักขวาใช่ไหมตอนนี้ไม่ได้รักเลยอืม เขาก็สุขสงบแต่เขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกอืมเขาก็ดูเหงาดูซึมดูเศร้าดูรู้สึกเสียใจแหละรู้สึกเสียใจที่เราหายไปอ่ะ นะไม่เป็นไร ทักไปแต่น้อยๆบางๆเดี๋ยวให้เขาเป็นฝ่ายติดต่อมามันก็จะดีขึ้นเราเองก็จะรู้สึกดีขึ้นด้วยทั้งคู่เนาะลองดู เนี่ยลองดูสักอาทิตย์นึงก็รู้เรื่องแล้วเนี่ยยังไม่ต้องหายไปถ้ายังตัดใจไม่ได้ยังไม่ต้องหายไปนะจ๊ะอาจจะช่วยนะจ๊ะ